อืม
อืมปลาหางควายเนื้อแน่นๆค่ะ
เนื้อเยอะแกงต้มก็ร้อยอย่างนึงแกงต้ม
แกงส้มก็อร่อยนะคะ เนื้อแน่นเนื้อหวานมากค่ะปลาหางควาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้มาพบกันในช่อง
ปาลีปากิน
<laughs> ปาลีพากินนะคะ วันนี้พี่ลีพามากินเลยคะ
หอยแมงภู
กับปลาหางควายย่างนะคะ
ปางควายยางนี่เหนือหวานนะครับ
ปลาหางควายย่าง
ปลา
ปลานี่เป็นปลาทะเลใช่ไหมคะ
อืมแต่เลยต้องการนี่
ปลาทะเลสงขลานะคะ ปลาหางควายย่าง เป็นเขาเรียกปลาหางควายอะค่ะ
อืมหางมันไก่ๆอ่างควายอย่างเงี้ย
เราก็ไม่รู้นะทำไมเขาเรียกแบบนี้
มาหางมันไก่ๆอ่างควาย
หางคล้ายๆหางควายหรือเปล่าคะ
อ่าเอาเลยเรียกอ่างควาย
เนี่ยค่ะ แล้วก็วันนี้มีหอยแมลงภู่ด้วยค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดเด็ดๆ เจ๋มๆแบบนี้เลย
แต่ก็เริ่มม้วนแล้วครับ
นี่ค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ รอย่างปลาก่อนนะคะ
คนก็จะตก
ปลาอีกสักพักเลยค่ะ ฝนก็กำลังจะตกนะคะ ยิ้มหน่อย
คนไงตกกัน หลังใต้ไปอยู่ข้าวอยู่ตอนนี้
ย่างปลาสักพักเลยนะคะ กว่าจะได้กินนี่ฝนก็กำลังจะตกค่ะ
ไม่รู้ยายโตไปไปกินโตโนมาจะแล้วเราเนี่ย
โอ้ น่าจะต้องย้ายโต๊ะแล้วล่ะค่ะ ฝนตก <laughs> ฝนจะตกแล้วค่ะ
โตต้องลงยัง
ไม่เป็นไรค่ะ โต๊ะสำรองมีค่ะ เดี๋ยวเรามานั่งกินตรงนี้ก็ได้เนาะ
อืม
อันนี้เป็นขาจักร ที่พี่ลีทำเองนะคะเนี่ยโต๊ะนี้ โต๊ะทานข้าวเรามีสามที่เลยนะคะ อันนี้สำหรับเวลาฝนตก อันนี้สำหรับเวลาฝนตกนะคะ อันนี้ นั่งสบายๆ
โตก็จะดูแล้ว
อันนู้นนั่งชิวๆ อ้าก้าวร้าวแล้วค่ะ
ไอ้บาบุกแล้วตอนนี้ ไอ้บาบุกแล้วเดี๋ยวไปบอกทำไมเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง มันเหนื่อยแล้วมันเหนื่อยแล้ว
อ่า
เหนื่อยแล้วเออเดี๋ยวทำการได้เครื่องก่อนนะ
อ่าก้าวร้าวแล้ว ก้าวร้าวแล้ว
ทำการได้เครื่องแป๊บนึง
ทำข้าวให้ลูกก่อนนะคะ
เอาไหม นู่นดกเอามาตัวอยู่
มาค่ะ บรรยากาศฝนตกๆ มากิน
ตัวแมงผู้
ปลา ปลาย่าง
อ่างควาย
ปลาหางควายย่างนะคะ
ใหญ่โตตะกี้ตรงนี้
เนี่ยค่ะ ย้ายโต๊ะเข้ามาอยู่ข้างในค่ะ เนื่องจากฝนตกค่ะ
อ่ะแป๊บ
อืม
อืม เดี๋ยวแข็งมั้ง อืม
บรรยากาศฝนตกค่ะ ได้ยินเสียงฝนไหมคะ ค่ะ
ตัวใหญ่อยู่ไม่บุญ นี่จะได้ นี่เตรียมมัน อืม เนี่ยไปเนาะ หลอกนังเลยนะ นังมัน ควาย นังควาย เห็นไหมเน้นๆเลย อืม
อืมปลาหางควายเนื้อแน่นๆค่ะ
เนื้อเยอะแกงต้มก็ร้อยอย่างแกงต้ม
แกงส้มก็อร่อยนะคะ เนื้อแน่นเนื้อหวานมากค่ะ ปลาหางควาย ของโปรดพี่ลีเลยค่ะ มาค่ะ ปลาหางควายแน่นๆ
แต่เนื้อ
เนื้อหวานหวาน อือ
ตัวนี้ที่บ้านนี่เลย
ตัวหนึ่งก็ราคาไม่แพงนะคะ
โลกิ๊บ
โลหกสิบบาท
อืม
ปลาสดๆจากทะเลสงขลาค่ะ
เนี่ย อืม อันนี้มันเลื้อยตัวไหม เนื้อมานั่น นี่
หอยแมลงภู่ตัวใหญ่ๆค่ะ
อันนี้โลกิ๊บ
อาหารสดๆทะเลสงขลาราคาไม่แพงนะคะ หอยของเขาดูตัวหอยหน่อยค่ะ ตัวใหญ่มาก
อืม ไอ้ก็ไปพ้นลูก
ไทเกอร์อย่าไปลูกอย่าไปเร็ว มานี่มาหาแม่มา
น้อยกินปลากว่านะ
น้องเกอร์ฝนตกมาลูกมา เดี๋ยวแม่เอาปลาให้
นั่นตัว
มาค่ะทุกคนเรียกเรียกเนี่ย
อืม
<laughs> กินจะหมดแล้วยังไม่ได้เรียกเหรอ มาค่ะ ทุกคนทุกท่านมากินปลาหางควายด้วยกันค่ะ
อืม อืม เออเกิดมา เอ็นอ่ะ อืม นี่นะ อืม เนื้อเนื้อเนาะ เนื้อหมักนั้นเลยอยู่มันนี่นะอืมใช่เนื้อ
เนื้อแน่นเนื้อหวานค่ะ
เนื้อเป็นตอนๆเลย
อืม
ร้อยนัดเนื้อ ใช้ตรงกลางก็ยางกายลุยอ่ะกลางโรงพยาบาลนะแต่เล็ก บ้าน กลางกลาง เป็นเดี๋ยว
เดี๋ยว
กินน้ำจิ้มซีฟู้ด
ฝนเริ่มตกแล้วนะคะ เริ่มตกหนักแล้วค่ะ
บรรยากาศวันฝนตก เอามากินนะ
ฟ้าก็ร้องแล้วนะคะทุกท่าน เดี๋ยวดิฉันจะตัดเสียงช่วงนี้นะคะ เพราะว่า ฟ้าร้องมากเลยค่ะ ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฟ้าร้องฝนตกหนักมากแล้วค่ะ
มันไม่ยอมอ่ะ
ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี